สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีการใช้งานตัว Google Flow ตัวสร้างวิดีโอนะครับแบบยาวที่มาพร้อมกับแพ็กเกจของการซื้อใช้งาน Gemini นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราต้องเข้าทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการสมัครการใช้งานนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างสามารถทำวิดีโออะไรให้เราบ้างนะ
Prompt Hub。
Generative A I.
สำหรับตัว Google Flow นะครับ มันจะช่วยเราอย่างมากคือการทำคลิปยาวนะครับ ในกรณีที่เราต้องการสร้างวิดีโอที่มีความต่อเนื่องเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ใช้ตัวละครที่อาจจะเป็นหน้าเดิมตลอดนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความไหลลื่นมากขึ้น เริ่มแรกนะครับ เราก็มาเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็กดค้นหา Google Flow หรือจะพิมพ์ลงไป Flow เฉยๆ ก็ได้ เลือกตัวแรกนะครับ Google Labs ในหน้านี้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเขาก็จะให้เลือกนะครับว่าเราจะรับอีเมล Marketing นะครับ การตลาดของเขาไหมเอาไว้อัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเขามีการ research ค้นคว้าทดลองอะไรใหม่ๆ เขาจะเชิญเรามา เราอยากจะรับไหม ถ้าเราโอเคนะครับ ก็เลือกติ๊กทั้งคู่แล้วกด next ต่อมาเป็น policy นะครับ นโยบายของเขาก็ข้ามมาได้เลยนะครับ กด continue เพียงเท่านี้เราก็สามารถเริ่มต้นใช้งานตัว Google Flow ได้แล้วนะครับ ในส่วนแรกเดี๋ยวจะให้มาดูในส่วนของ ไอ ดี ก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้งานตัว Google Flow นะครับ ใช้ได้ฟรีๆเลยสำหรับผู้ใช้ใหม่อยากทดลองเล่นทดลองการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้างรูปภาพหรือวิดีโอ โดย Google จะให้เครดิตเราอยู่ที่ ร้อย เอ ไอ เครดิตนะครับต่อเดือน ถ้าใช้หมดเดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็เติมให้ใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเลยสามารถใช้ได้เรื่อยๆ แต่สำหรับใครที่ทดลองใช้แล้วรู้สึกชอบนะครับ อยากจะจริงจังมากขึ้นนะครับ อยากได้เครดิตเยอะมากขึ้น ก็มาเลือกที่อัปเกรด มันก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจนะครับ ให้เราเลือกว่าเราเหมาะกับตัวไหนมากที่สุดนะครับ ใช้งานนานๆใช้ที แล้วก็ไม่ได้เยอะมากก็จะเป็นตัว Google เอ ไอ Plus ตอนนี้มีในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ สาม เดือนสำหรับผู้ใช้ใหม่อยู่ที่ หกสิบสอง บาทต่อเดือนราคาดีมากนะครับ ถ้าใช้ระดับกลางๆนะครับ ใช้อาจจะเยอะมากขึ้นหน่อยก็ขยับขึ้นมาเป็น Google เอ ไอ Pro นะครับ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ ระยะเวลา สาม เดือนก่อนจะกลับไปราคาเต็มนะครับ แล้วก็คนที่ใช้งานเป็นประจำนะครับ เป็นพวกใช้งานกราฟิกนะครับ ก็จะมองที่ตัว เอ ไอ Ultra นะครับ อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่น สาม เดือนเหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวก็ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะครับ ว่าอันไหนเหมาะกับเรามากที่สุด แต่สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็มาทดลองใช้งานดูก่อนก็ได้เหมือนกัน อันถัดมานะครับ ก็ที่จะให้ดูในส่วนของ Flow ที วี ในตรงนี้นะครับเขาจะเป็นการโชว์การสร้างวิดีโอด้วยตัว เอ ไอ veo E O นะครับเวอร์ชันต่างๆของคนอื่นๆนะครับจากทั่วโลกเลยที่เขาเอามาเป็น showcase นะครับ เราสามารถเข้าไปดูแล้วก็ดู prompt นะครับว่าเขาใช้ prompt อะไรในการสร้าง แล้วก็เอาเป็นแนวทางนะครับ สามารถเลือกกด reuse prompt เอามาเป็นแนวทางในการสร้าง prompt ของเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เลือกที่ตรงนี้นะครับ all channel ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ แบ่งเป็น category นะครับต่างๆ แล้วก็จะมีส่วนของ short film นะครับที่ตัว Google นะครับสร้างเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างนะครับว่าความสามารถของตัว Flow มันสามารถทำอะไรให้กับเราได้บ้าง ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานตัว Google Flow กันนะครับว่ามีเครื่องมืออะไรบ้าง เริ่มแรกก็กดมาที่โปรเจกต์ใหม่นะพอเข้ามาหน้านี้มันจะมีให้เราเลือกเป็น สอง เมนูหลักๆ ก็คือวิดีโอกับ Image ซึ่งมันจะมีตัวป้อนคำสั่ง prompt ข้างล่างนะครับ จะมีเครื่องมือแรกก็คือเปลี่ยนข้อความเป็นวิดีโอที่เราจะมีไอเดียอะไรนะครับ เราสามารถใส่ไปเบื้องต้น และหลังจากนั้นเราสามารถเลือกขยายนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเป็นในส่วนของ Cinematic นะครับ Film Noir แล้วก็ Action Figure และเราสามารถนะครับสร้างตัวขยายข้อความของเราได้นะครับ โดยเราจะป้อนเนื้อหาลงไปเองก็ได้เหมือนกัน ในตรงนี้นะครับเมนูด้านขวาเล็กๆนะครับ มันจะมีการตั้งค่าที่จะปรับภาพวิดีโอของเรานะครับ เป็นแนวนอนหรือแนวตั้งได้ แล้วก็เลือกว่าเราต้องการให้ตัว เอ ไอ เนี่ยสร้างผลลัพธ์ให้กับเรานะครับกี่จำนวนสูงสุดคือ สี่จำนวน แล้วข้างล่างก็จะเป็นตัวโมเดลที่เราจะใช้กันนะครับ เราจะสามารถใช้ได้ตัว Veo สามจุดหนึ่ง ตัว Fast นะครับ ก็จะเป็นตัวที่กินเครดิตน้อยหน่อย กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Veo นะครับ สามจุดหนึ่ง Quality อันนี้ก็จะได้คุณภาพที่ดีขึ้น ซึ่งการสร้างเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้ให้เลยนะครับว่ามันจะกินประมาณ ยี่สิบ เครดิตนะครับ ถ้าเป็นตัว Fast แต่ถ้าเป็นตัว Quality นะครับ ก็จะกินทีหนึ่งเป็นร้อยเลยนะครับ คือสร้างคลิปเดียวก็แทบจะหมดแล้วนะครับ ถ้าใครใช้ในตัวของตัวฟรีนะครับ แล้วก็เมนูถัดไปจะเป็นการเปลี่ยนเฟรมเป็นวิดีโอ เมนูนี้นะเราสามารถเอารูปภาพนะครับที่เราสร้างเอาไว้ เอามาใช้ในการทำเป็นวิดีโอนะครับ และเราก็สามารถที่จะอัปโหลดภาพขึ้นมา โดยมันจะเป็นการสร้าง action นะครับจากเฟรมที่ หนึ่ง ไปอีกเฟรมหนึ่งนะครับ โดยเราสามารถป้อนข้อความลงไปนะครับ ว่าอยากให้เกิดการกระทำอะไรในเฟรมหนึ่งไปเฟรมที่ สอง นั่นเอง แต่แนะนำว่า action ไม่ควรจะใส่เยอะเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้วิดีโอที่เราออกมามันแปลกๆไป ส่วนต่อมาอันที่ สาม เป็นส่วนผสมในวิดีโอ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งของทาง Flow นะครับ เพราะว่าเราสามารถเอารูปภาพหลายรูปมาประกอบเป็นคลิปใหม่ได้นะครับ และอันสุดท้ายคือการสร้างรูปภาพ การสร้างรูปภาพด้วย Nano Banana Pro นะครับ ในส่วนของตัว Google Flow เนี่ยเราสามารถสร้างได้ฟรีนะครับ ไม่มีเครดิตศูนย์เลย และถัดมานะครับ เมื่อเราสร้างวิดีโอที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราสามารถทำอะไรได้ต่อนะครับ ก็ให้มาเลือกตรงวิดีโอที่เราต้องการ มันจะมี pop-up ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไข การกดรายการโปรดนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ขยายหน้าจอ ทีนี้จะให้มาดูที่ตรงรายการแก้ไขนะครับ เราสามารถแทรกรายละเอียดลงไปได้นะครับในวิดีโอหรือนำออกนะครับรายละเอียดที่เราไม่ต้องการ เราสามารถเลือกนะครับปรับ Camera Position ซึ่งจะเป็นข้อดีของเขาเลยนะครับ จะมีให้เลือกมากมายนะครับมีการเคลื่อนที่สูงนะครับ เคลื่อนไปด้านซ้ายไปไกลอะไรพวกนี้ก็เข้ามาลองเล่นได้นะครับ และอันต่อมาปรับกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นการหมุนกล้องนะครับ การซูมเข้าซูมออกหรือการ dolly in dolly out และถัดมาครับข้อดีอันหนึงของตัว Google Flow นะครับ ก็คือการที่เราจะเอาคลิปสั้นๆนะครับแปดวินาทีเนี่ยมาประกอบเป็นซีนนั่นเองนะครับ ก็ให้เลือกนำเข้านะครับ ฉากลงไปนี่ก็คือจะเข้ามาที่ Scene Builder นะครับ ให้เรากดเครื่องมือสร้างฉาก ทีนี้มันก็จะปรับมาที่การสร้างนะครับคลิปยาวของเราจะเอาคลิปสั้น แปด วินะครับ แล้วก็นี่ผมลองทำมาดูบ้างแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นคลิปยาวมากขึ้นก็อยู่ที่เรานะครับ จะสร้างคลิปกี่นาทีนะครับกี่วินาที โดยมันจะมีเครื่องมือตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเอาซีนสุดท้ายครับข้ามไปอีกฉากหนึ่งเราสามารถคีย์นะครับเหตุการณ์ต่อไปได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นการขยายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นถัดไปแล้วก็สามารถพิมพ์ prompt ลงไปได้เลย ง่ายมากๆนะครับในการสร้างซีนยาวของเรานะครับ โดยใช้เครื่องมือของ Google Flow